สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า วันนี้เราจะมาใส่ซิปกระเป๋านะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนแค่หัวกระเป๋าเท่านั้น หรือหัวซิปไม่ใช่หัวกระเป๋า เราจะเปลี่ยนแค่หัวซิปเท่านั้น อันนี้สามารถใช้ได้ในกรณีที่ซิปของเรานะคะ ฟันซิปมันยังดีอยู่นะ ฟันซิปยังดีอยู่ เราก็เปลี่ยนแค่หัวก็ได้นะ แต่ถ้าฟันซิปไม่ดีต้องเปลี่ยนหมดเลยนะคะ เปลี่ยนทั้งตัวนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนตัวซิปด้วย ซึ่งมันจะเป็นการยาก เพราะกระเป๋าแต่ละใบเนาะ บางทีก็หนา บางทีก็บาง ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ไม่ต้องรับก็ได้ ในส่วนของการใส่ซิปกระเป๋านะ ตอนแรกพี่อารีรับ แต่ช่วงหลังๆนี้คือไม่รับ มันเย็บยาก มันเกะกะ มันใหญ่ มันหนา มันแข็งนะคะ เย็บแล้วมันใช้เวลาเนาะ พี่อารีก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธและไม่ได้รับในส่วนของกระเป๋า แต่พอตัวนี้มันไม่ได้เสียช่วงฟัน มันเสียแค่ตัวนี้ ก็คือตัวนี้มันหลุดไปเนาะ ก็เลยรับเนาะ ก็เลยรับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าฟันซิปเขาขายแบบไหน ฟันซิปนะคะ มันจะมาแบบยาวเลยนะ แบบยาวเลย พี่อารีซื้อมา มันมีหลายสี และมีหลายเบอร์ ซึ่งพี่อารีจำไม่ได้ว่าตัวนี้เบอร์อะไร ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ คนละเบอร์กันนะ อันนี้น่าจะเบอร์ 3 อันนี้เบอร์ 5 หรือเปล่านะคะ มันคนละเบอร์กัน เล็กใหญ่ ตัวนี้ก็ต้องซื้อให้มันเข้าคู่กันนะ คนละเบอร์เหมือนกัน ไม่แพง ราคาตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณเมตรละ 5 บาทเนาะ 5 บาท ไม่เกิน 10 บาทต่อเมตรนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนหัว อันนี้เขาจะขายแยกกัน ขายแยกกัน ตัวเล็กก็จะถูกเมตรละ โหล ขายเป็นโหลนะคะ โหลไม่กี่บาท แต่ถ้าตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่น่าจะเบอร์ 5 หรือเบอร์ 6 ไม่รู้นะคะ พี่อารีจำไม่ได้ ตัวนี้จะโหลอยู่ที่ 50 บาท ซึ่งซื้อไว้นานแล้ว ตอนนี้ราคาอาจจะขึ้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือตัวนี้จะเป็นคีมนะคะ คีมหนาๆ แล้วก็ไขควงปากแบน เราจะมาตัวนี้นะคะ หัวซิปมันเป็นแบบนี้ มันจะมีหัว ฝั่งนี้หัวแหลมๆเนาะ หัวแหลมๆ ฝั่งนี้จะหัวตัด อันนี้ด้านข้าง เราจะแงะด้านข้าง เอาไขควงนะคะ แทรกเข้าไปด้านข้าง แทรกเข้าไปด้านข้าง แล้วก็งัดนะคะ งัดให้เขาอ้าๆ ก็คือเราจะเอาไปแทรกกับซิปเนาะ เราจะงัดให้มันอ้าๆนิดนึง ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งสองข้าง กรณีที่พี่อารีงัดแบบนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้มันเลาะไม่ได้อะมันเลาะแล้วเราเย็บไม่ได้ เพราะมันแข็งและผ้ามันแคบเนาะถ้าใครเลาะตรงนี้ง่ายไม่ต้องมาแงะแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถซุก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เวลาเราจะใส่ซิปเนาะมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเลาะได้นะ เราเลาะออกมาแล้วเราก็ใส่ฟันซิปได้ อันนี้มันคนละหัวกันเนาะอาจจะ อันนี้อาจจะใส่ไม่ได้แต่พี่อารีจะทำให้ดูเฉยๆ ไอ้หัวแหลมๆกับหัวตัดให้หันหัวแหลมๆนะคะ เข้ามาแบบนี้ เราก็ซุกทีละข้าง เวลาเราซุก เวลาเราเสียบเข้าไปทีละข้าง ดันนี้เข้าไป แล้วก็มาดันอันนี้เข้าไปทีละข้าง ให้มันเสมอเสมอกันช่วงที่เป็นตัดแบบนี้นะคะ ช่วงที่เป็นตัดแล้วเราก็ค่อยรูดขึ้นไป แล้วก็มันก็จะรูดได้ แต่ว่าตัวนี้ฟันมันคนละตัวกันนะคะ ฟันคนละตัวกัน คนละเบอร์กัน มันก็เลยไม่ได้ แต่ลักษณะมันจะประมาณนี้ มันจะประมาณนี้ แต่อันนี้มันรูดไม่ได้ เพราะว่ามันคนละเบอร์เนาะ มันจะหลวม เนาะ แต่ตัวนี้พี่อารีจะใช้วิธี งัดอ้า เมื่อกี้ตัวไหนเอ่ยที่อ้าออกไป ตัวนี้เนาะ ทำให้มันอ้าอ้านิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า งัดจนมันหักนะ โอ้ยเพลิด พยายามให้มันอ้า พอมันอ้าได้แล้วลองยัดดู ตัวนี้ พี่อารีจะใส่สองอันนะคะ ตัวนี้สองอัน ซึ่ง ไอเนี่ยพี่อารีใส่แล้วนะ ใส่แล้ว ไอหัวแหลมๆตรงนี้มันจะเป็นตัวรูดนะคะ ถ้ารูดไปทางหัวแหลมๆซิปมันจะปิดเนาะ อันนี้หัวแหลมๆเนาะรูดไปซิปมันจะปิด พี่อารีจะใส่สองอันนะคะ ตัวนี้จะใส่สองอัน ให้หัวที่เป็นแหลมๆนะคะ ให้เขามาชนกันแบบนี้ อันนี้เราใส่แล้วอันหนึ่ง เราก็ใส่อีกอันหนึ่งใส่ช่วงข้างๆแบบนี้ก็ได้ ให้หัวแหลมๆมาทางนี้นะ ให้เราอ้าจนแบบ นะคะมันสามารถเข้าได้ ถ้ายังเข้าไม่ได้เราก็ต้องอ้าอีก นะคะ อันนี้มันจะเปิดกว้างขึ้นมา เราก็ใส่ ข้างๆได้เลย อันนี้จะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันยังไม่อ้าเต็มที่ แต่ถ้าเราแบบทำไอ้นี่มากๆ โอ้ย ตกใจหมด <laughs> ค่อยๆนะคะ ค่อยๆยัดเขาเข้าไป เพราะถ้าอ้าเยอะกว่านี้กลัวมันจะหักนะคะ โอเคนะคะ ได้แล้วข้างหนึ่ง ได้แล้วข้างหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่หนีบนะ เราจะใส่อีกข้างหนึ่งก่อน ถ้ามันเกะกะเราก็ขึ้นมาบนนิดนึง ใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่อารีอ้าอีกนะคะ มัน โอ้ย มันอาจจะดูยุ่งยาก แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไปเลาะพวกนี้เนาะ คือเย็บมันยากมาก ค่อยๆดันเข้าไป ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ ระวังฟันซิปของเราจะเสีย ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว อันนี้คือ มันเข้าแล้วนะคะ มันเข้าแล้ว แล้วเราก็รูดเข้าก็ต้องดูดีๆว่ามันกินฟันซิปอยู่ไหม หรือว่ายังไง คือมันต้องเข้าไปครอบซิปเลยนะ มันต้องครอบเลยนะ ทีนี้พี่อารีก็จะรูดมาถึงแบบใกล้ๆแถวนี้ก่อน ใกล้ๆแถวนี้แล้วเราค่อยหนีบมันเนาะ เมื่อกี้เราอ้าเขา เราก็ต้องหนีบเขาคืนนะ ไม่งั้นรูดไม่ได้ มันก็ไม่ติดนะ ถ้าเราไม่หนีบอะ รูดไปมันก็ไม่ติด มันก็จะอ้าอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนที่เราจะหนีบอะ เราต้องจัดระเบียบให้ซิปเขาเท่ากันนะ โอเค พี่อารีจะเริ่มหนีบ หนีบทีละข้างนะคะ หนีบฟันทีละข้าง อย่าไปอ้าเยอะ เดี๋ยวมันหลุดนะคะ หนีบฝั่งนี้ หนีบนะคะ หนีบทีละนิดนึง แล้วก็มาหนีบฝั่งนี้ มันเกะกะ นะคะ พอหนีบเสร็จแล้วนะ เราก็ลูดลงไปให้สุดเลย ปืด แล้วลองลูดขึ้นมา เดี๋ยวก่อน นี่ยังไม่ดีเนาะ เดี๋ยวพี่อารีต้องหนีบอีกนิดนึง เพราะว่ามันยังหลวมอยู่ เอาออกมาก่อน แล้วก็หนีบใหม่ หนีบสองข้างนะคะ ค่อยๆหนีบ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว ซิปของเขาก็จะมาชนกัน ถ้าเราใส่สองอันนะคะ มันก็จะทำให้ของลูกค้าไม่ได้ใช้งานเยอะเนาะ เพราะว่าช่วยกัน ช่วยกันคนละข้าง มันก็จะอาจจะเสียช้า อันนี้คือใส่ซิปแบบง่ายๆนะ ให้หัวเขาชนกันนะคะ หัวแหลมๆ มันจะมีหัวแหลมๆ ให้เขาชนกัน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แบบนี้หัวของเขาจะชนกัน เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนซิปกระเป๋านะ แบบง่ายๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ